วันนี้ข้าพเจ้ามี กิจกรรมหนึ่ง ชื่อว่า กิจกรรมแบ่งปันคำพยาน พี่น้องจะได้รับกระดาษแผ่นหนึ่งซึ่ง เขียนลงไปแล้วว่า เราเนี่ยขอบคุณพระเจ้าในเรื่องอะไร ในแต่ละวันในการดำเนินชีวิตในการใช้ชีวิตนะคะ และกิจกรรมนี้ข้าพเจ้าจะให้พี่น้อง จับฉลากในนี้มา1ใบ ในนี้จะมีหมายเลขตั้งแต่หมายเลข1ถึง12หมายถึงว่าข้าพเจ้าจะเขียนหมายเลข1 1 2 2ถ้าพี่น้องคนใดจับได้หมายเลข1อีกคนจับได้หมายเลข1นั่นหมายความว่าจะได้เป็นคู่บัดดี้ในการขอบพระคุณพระเจ้าคือสิ่งที่เราเขียนในสิ่งนี้เอเมนไหมคะพี่น้องงงไหมคะ ไม่งงเนาะเป็นกิจกรรมที่ง่ายมากเลยค่ะ <laughs> พี่น้องเขียนเสร็จหรือยังคะ ขอสตาฟคนหนึ่งค่ะสาธิตก็ได้ หยิบคนละ1ใบค่ะ องค์พระเยซูคือผู้ใด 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 ใครจะบรรยายองค์พระเยซูคือผู้ใด องค์พระเยซูคือผู้ใด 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 ใครจะบรรยาย พระองค์คือพระพึ่งแห่งผู้ พานดัง ดาราส่องแสงเชิดชัย ทรงพระชนเป็นอยู่ไม่รู้ วายคือสหายของเราทุกคน เราจะขอบคุณพระเจ้าด้วยกันที่ เราเขียนลงไปแล้วแต่ เราทุกคนชูกระดาษขึ้นค่ะ ชูกระดาษขึ้น เขียนหรือยังเขียนครบทุกคนหรือยัง หันหน้าเขาคู่บัดดี้ค่ะคู่บัดดี้อยู่ไหนเอ่ยคู่บัดดี้อยู่ไหนเอ่ย
คู่บัดดี้
หันหน้าเขาคู่บัดดี้
คู่บัดดี้คอยบ่ต้องขึ้นมาดอกนั่งอยู่หลัง
<laughs> หันหน้าใส่กันก็พอ <laughs> หันหน้าใส่กันก็ได้ค่ะหันหน้าใส่กันก็ได้
เดี๋ยวส่งกำลังใจให้คู่บัดดี้ร้องเพลงนี้ด้วยกัน
โอเคนะคะ
ลุกขึ้นนะครับลุกขึ้นร้องเพลงนี้ด้วยกันนะครับให้ครูบัดดี้
เอาเราลุกขึ้นนะคะ เอ
มีชีวิตชีวาจริงๆ
้
เราขอบพระคุณไปด้วยกันนะครั้บด้วยเพลงฉันมีพระเยซูฉันจะไม่หวั่นไหวนะครับพร้อมด้วยท่าประกอบน่ารักน่ารักมองหน้าครูบัดดี้แล้วก็ไปจวด
วู แม่
ฉันมี
พระเยซูฉันจะไม่หวั่นไหว
ภาพประกอบด้วย
ฉันมีพระเยซูฉันจะไม่หวั่นไหวดังต้นไม้งามปลูกอยู่ริมฝั่งธารน้ำฉันจะไม่หวั่นไหว ฉันมีพระเยซูฉันจะไม่หวั่นไหว ฉันมีพระเยซูฉันจะไม่หวั่นไหวดังต้นไม้งามปลูกอยู่ริมฝั่งธารน้ำฉันจะไม่หวั่นไหว ฉันไม่หวั่นไหวฉันจะไม่หวั่นไหว ฉันไม่หวั่นไหวฉันจะไม่หวั่นไหวดังต้นไม้งามปลูกอยู่ริมฝั่งธารน้ำฉันจะไม่หวั่นไหว
ฉันไม่หวั่นไหว
ฉันไม่หวั่นไหวฉันจะไม่หวั่นไหวฉันไม่หวั่นไหวฉันจะไม่หวั่นไหวดังต้นไม้งามปลูกอยู่ริมฝั่งธารน้ำฉันจะไม่หวั่นไหว
ฉันจะไม่หวั่นไหว
ฉันจะไม่หวั่นไหว
อีกครั้งหนึ่ง
ฉันจะไม่หวั่นไหวเอเมน อาหารหน้าเข้าหาครูบัดดี้แล้วบอกว่าสวัสดีค่ะ แล้วบอกกันว่าวันนี้ ข้าพเจ้า จะมา แบ่งปัน คำพยานชีวิต แลกเปลี่ยนกันเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ เราจะไม่ถือเฉยๆนะคะแต่เราจะอ่านด้วยอ่านแล้วเพื่อทำอะไร ส่วนมากจะมีสวนะคะสวต้องพึ่งแว่นตานิดนึงค่ะ เราจะอธิษฐานเผื่อคู่บัดดี้ของเราด้วยนะคะ เอเมนนะคะ
คู่บัดดี้ข้าพเจ้าบอกว่าจะมาเขียนหลายแถว
คู่บัดดี้อ่านว่าไหวเพราะสายตาบ่ดี
กำลังหาตัวช่วยกำลังซาวหาตัวช่วยอ่านออกว่านะบัดนี้เนาะ ป่านหมดงาม
เหตุผลที่ยาวเพราะว่า เราขอบพระคุณพระเจ้าในหลาย ๆ อย่างเนาะ เชื่อว่าพระเจ้าอวยพรพี่น้องเราในแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกันแตกต่างกันไป นะคะ
ไม่ได้ลอกกันนะครับคำล่าทำอะไร
เราไม่ได้ลอกกัน
หยอกหยอกหยอก
นี่ของข้าพเจ้านะคะกับของประวัติเหมือนกันเลยค่ะเหมือนแบบเหมือนเลยข้าพเจ้าขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้า ช่วยเหลือ ในแต่ละวันต่อวันขอบคุณพระเจ้าในการเลี้ยงดูในแต่ละวันต่อวันของแกวัดก็เหมือนกันแกวัดก็ขอบคุณพระเจ้าในแต่ละวันเหมือนกัน โอ้เหมือนเขียนลอกกันเลยอ่ะ
ลอกไหมจ๊ะ
ลอกในใจ
ลอกในใจ
เอเมนนะคะเชื่อว่าพี่น้องก็ สนุกเนาะสนุกกับกิจกรรมนี้และข้าพเจ้าเชื่อว่ากิจกรรมนี้จะไม่สิ้นสุดแค่นี้แต่กิจกรรมนี้จะมีเรื่อยๆเนาะ เอเมนไหมคะ
เอเมนครับ